สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเทารัส วันนี้เราจะพาไปรู้จักด้านมืดของราศีพฤษภ ราศีที่ดูเรียบง่าย แต่ซ่อนพลังที่ไม่ควรมองข้าม 1. ดื้อเงียบจนใครก็สั่น พฤษภไม่โวยวาย แต่จะยืนบนความคิดของตัวเองแบบแน่นสุดๆ บอกให้เปลี่ยนใจ ไม่มีทาง เขาเชื่อในสิ่งที่ตัดสินใจแล้ว 2. ความหวงที่ไม่ต้องพูด ก็รู้สึกได้ พฤษภรักใครรักสุดใจแต่ก็หวงสุดด้วย อย่าไปแตะสิ่งที่เขาใส่ใจ เพราะเขาปกป้องจนถึงที่สุด 3. อารมณ์ช้า แต่โกรธแล้วน่ากลัว เขาใจเย็นได้เป็นปีแต่ถ้าคุณพาเขาไปถึงจุดทนไม่ไหว พฤษภจะเปลี่ยนจากช้าเป็นนิ่งจนคุณหนาว 4. จำแบบละเอียดละเอียดเกินไป ไม่ใช่แค่เรื่องดีนะ เรื่องผิดพลาดเล็กๆเขาก็จำ และอาจไม่มีคำว่าให้อภัยรอบสอง 5. รักก็คือรัก ตัดก็คือจบ พฤษภจริงใจเสมอแต่ถ้าคุณทำลายความเชื่อใจครั้งสุดท้าย ประตูหัวใจเขาจะปิดสนิทและไม่เปิดอีกแล้ว นี่คือด้านมืดที่หลายคนไม่รู้ของราศีพฤษภ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตามช่องเทารัสด้วยนะคะ